เล่นได้แบบลื่นๆไหมก็เล่นได้แบบลื่นๆนะครับปกติที่เราเล่นกันไปเลยนะฮะนี่ทัดๆอย่างนี้เลยครับปึ๊บซึ่งจอนะครับสีสันความอิ่มสีก็ค่อนข้างสวยครับเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับรุ่นนี้เนี่ยผมว่ามองมองว่ามันเหมาะกับการเอาไว้ดูคอนเทนต์นะครับอะไรต่างๆเนี่ยเพราะจอเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนสู่การรีวิวมือถือรุ่นล่าสุดจากทาง OPPO ครับก็เป็น OPPO A สิบเจ็ด นะครับก็เป็นรุ่นน้องเล็กสุดเลยนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับผมเป็นมือถือที่ดีไซน์ค่อนข้างสวยมากครับแล้วก็ในส่วนของการใช้งานครับก็เน้นการใช้งานทั่วไปเน้นการใช้งานยาวนานนั่นเองครับก่อนที่เราจะมาดูที่ตัวเครื่องนะครับมาดูก่อนว่าภายในกล่องเขามีอะไรมากับเราบ้างครับอย่างแรกก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ แล้วก็จะให้มาเป็นในส่วนของเข็มจิ้มซิมครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะไปเป็นในส่วนของสายชาร์จนะครับที่เป็น micro ยู เอส บี ครับ แล้วก็จะให้มาเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จสิบวัตต์ครับ แล้วก็จะให้มาเป็นนี่เลยนะครับเคสใสครับ มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างครับอย่างแรกเลยนะฮะเรามาดูกันที่การดีไซน์กันก่อนครับรุ่นนี้นะครับผมการดีไซน์ก็ค่อนข้างสวยนะครับดูเท่ดูแตกต่างนะครับรุ่นนี้นะครับดีไซน์ตัวเครื่องมาแบบ Premium Leather Feel Design นั่นเองนะครับเป็นการดีไซน์ฝาหลังแบบหนังเทียมนั่นเองครับเวลาเราถืออย่างนี้ครับแล้วก็เวลาจับเนี่ยได้ feeling นะครับผมดูพรีเมียมเนาะดูสวยดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งครับในส่วนของน้ำหนักนะครับก็เพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากรัมเท่านั้นครับแล้วก็ความบางนะครับรุ่นนี้ก็บางเพียงแค่ แปดจุดสองเก้า มิลลิเมตรนะครับก็ค่อนข้างสมมาตรนะครับเป็นการดีไซน์ตัวเครื่องมาแบบเหลี่ยมนะครับมีการเก็บขอบอะไรต่างๆให้กับเราด้วยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ โมดูลของกล้องตรงนี้นะครับก็มีสองอันเนาะนูนขึ้นมาอย่างนี้ครับก็สวยแบบนี้เลยครับและเวลาเราขยับนะครับเวลาจับเนี่ยก็เกิดรอยนิ้วมือได้ยากเช่นเดียวกันครับแล้วก็จะมีการเขียน OPPO ตรงนี้นะฮะถ้าเราสังเกตดีๆตรงนี้นะครับจะมีผิวเรียบอยู่นิดนึงนะครับ นี่ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยครับมาดูกันที่รอบๆตัวเครื่องหรือว่าปุ่มและพอร์ตต่างๆกันต่อครับฝั่งนี้ครับทุกคนก็จะมีในส่วนของช่องใส่ถาดซิมครับซึ่งจะเป็นแบบสามสล็อตครับสามารถที่จะใส่ได้สองซิมครับแล้วก็สามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้อีกหนึ่งเทราไบต์นะฮะใส่กลับครับ แล้วก็จะเรียบๆนะครับไม่มีอะไรเนาะด้านบนครับก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนมาให้นะฮะฝั่งนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของ ปุ่ม volume นะครับในการเพิ่มเสียงลดเสียงครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของปุ่ม power นะครับแล้วก็เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือให้กับเราด้วยครับซึ่ง รุ่นนี้นะครับรองรับการสแกนลายนิ้วมือและก็การสแกนใบหน้าด้วยนะครับ มาดูด้านล่างครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับแล้วก็เป็นไมโครโฟนนะครับแล้วก็พอร์ตไมโคร ยู เอส บี ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับใช้มาเป็นในส่วนของลำโพงมาอีกหนึ่งตัวนะครับรุ่นนี้เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ หันมาดูกันที่หน้าจอกันบ้างครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบติ่งหยดน้ำครับมีขนาดนะครับก็ค่อนข้างใหญ่เลยครับจะอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับแล้วก็จะเป็นความละเอียดเนี่ย เอช ดี Plus จอเนี่ยเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นั่นเองครับ ในส่วนของสีสันครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ให้เลือกสองสีสันนั่นเองนะครับสำหรับสีที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับว่า Lake Blue และอีกสีหนึ่งครับจะเป็นสีดำนะครับผมเรียกว่า Midnight Black ของ Oppo นั่นเองนะครับ มาดูที่สเปคภายในตัวเครื่องกันบ้างครับทุกคนสำหรับสเปคภายในตัวเครื่องนะฮะรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ครับ ซึ่งทำงานบน Color โอ เอส สิบสองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู MediaTek Helio จี สามสิบห้า นั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ แรม สี่ นะครับแล้วก็ ROM เนี่ยหกสิบสี่ กิกครับซึ่ง แรม นะฮะเราสามารถที่จะทำการขยาย แรม ได้นะครับโดยการ กดเพิ่มตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีการเพิ่มจาก แรม สี่ กลายเป็น แรม แปด เปลี่ยน ROM มาเป็น แรม นั่นเองครับ ปึ๊บ แล้วก็ในส่วนของหน่วยความจำนะครับก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับในการใช้งานทั่วไปเนี่ยหกสิบสี่ กิกถือว่าเอาอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของการเพิ่มถ้าส่วนเราจะเก็บรูปภาพเนี่ยก็สามารถเพิ่ม เอส ดี card เข้าไปได้อีกครับสำหรับสเปคของตัวเครื่องนะครับก็เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับเนื่องจาก Helio จี สามสิบห้า เนี่ยก็เป็น ซี พี ยู ที่ค่อนข้างประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็เน้นการใช้งานทั่วไปเล่นโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆนะครับซึ่ง ซี พี ยู ประหยัดแบตแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของจอเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นจอที่กินแบตขนาดนั้นนะครับรุ่นนี้นะครับให้แบตเตอรี่มาเยอะเลยทีเดียวครับถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับแล้วก็รองรับการชาร์จเนี่ยเพียงแค่ สิบ วัตต์เท่านั้นครับซึ่งจาก ซี พี ยู แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่ให้มานะครับก็ชัดเจนเลยว่าเป็นมือถือที่เน้นการใช้งานทั่วไปจ๋าๆเลยนะครับแล้วก็เน้นการใช้งานยาวๆตลอดทั้งวันนะครับประมาณนี้ครับในส่วนของกล้องครับรุ่นนี้นะครับผมมาพร้อมกับกล้องหน้าครับความละเอียดเนี่ยห้าล้านพิกเซลครับ เอฟ สองจุดสอง นั่นเองครับในส่วนของกล้องหลังที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่สองตัวครับจะให้เลนส์หลักมาที่ความละเอียดถึงห้าสิบล้านพิกเซลครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับแล้วก็ในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะเป็นความละเอียด คิว วี จี เอ Camera นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่า เอ ไอ Camera เนาะ ในส่วนของสเปคเหมือนที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าเน้นการใช้งานทั่วไปครับงั้นเรามาดูกันที่การใช้งานเลยดีกว่านะครับในส่วนของการใช้งานอย่างแรกครับมาทดสอบกันที่การเล่นโซเชียลมีเดียครับมาดูที่ Facebook กันก่อนเลยสำหรับการเล่น Facebook นะครับถามว่า เล่นได้แบบลื่นๆไหมก็เล่นได้แบบลื่นๆนะครับปกติที่เราเล่นกันไปเลยนะฮะนี่ทัดๆอย่างนี้เลยครับปึ๊บ ซึ่งจอนะครับสีสันความอิ่มสีก็ค่อนข้างสวยครับเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยนะฮะ นี่ความอิ่มสีแล้วก็ contrast อะไรถือว่าใช้ได้นะครับแต่เวลาเราเอียงจอครับเห็นไหมฮะมันก็จะมีความมืดนะครับเหลื่อมๆของจอหน่อยแล้วก็รุ่นนี้นะครับถ้าถามว่าสู้แดดดีไหมนะครับ รุ่นนี้นะครับไม่ค่อยสู้แดดเท่าไหร่นะครับเอาไว้เล่นในห้องอะไรต่างๆนะครับหรือว่าเอาเป็นใครมีที่เปิดร้านค้านะครับเอาไว้สแกน คิว อาร์ Code อะไรต่างๆเนี่ยได้นะครับไว้ใส่แอปธนาคารธนาคารรุ่นนี้เอาอยู่ครับแล้วก็ในส่วนของการโหลดอะไรต่างๆครับการทัชลื่นไหมนะครับก็ลื่นๆอย่างนี้ครับในการเล่นโซเชียลมีเดียเล่น Facebook ครับนี่ นี่แล้วก็รุ่นนี้นะครับรองรับ Wi-Fi ห้า ด้วยนะครับทุกคน กดกลับเลยครับมาดูที่แอป TikTok นะครับในการเล่น ดูคอนเทนต์ต่างๆกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าลื่นๆนะในการใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วไป ใช้ได้เลยครับแล้วก็ภาพถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับในการเล่น TikTok TikTok นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับรุ่นนี้เนี่ยผมว่ามองมองว่ามันเหมาะกับการเอาไว้ดูคอนเทนต์นะครับอะไรต่างๆเนี่ยเพราะจอเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับไว้ดูคอนเทนต์ไว้ดู YouTube อะไรต่างๆเนี่ยเอาดังนั้นเราเข้าไปใน YouTube กันเลยดีกว่านะครับเมื่อพูดกันแล้ว ปึ๊บ อ่าผมยกตัวอย่างเป็นช่อง J nine Channel ของเรานี่แหละนะครับ นี่ เห็นไหมครับทุกคนขยายครับแบบเต็มหน้าจออย่างนี้ครับเมื่อเราดูครับก็จะดูเต็มตาดูเต็ม feeling นั่นเองนะครับนี่ แต่เวลาขยับมันก็เหลื่อมๆที่ผมให้ดูเมื่อกี้นั่นแหละนะฮะ ปึ๊บ มาดูที่ลำโพงกันบ้างครับทุกคน สำหรับลำโพงนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นลำโพงเดี่ยวเหมือนที่ผมบอกทุกคนเลยนะครับเรามาดูว่าลำโพงเดี่ยวเนี่ยจะดังแค่ไหนนะครับผมบอกไว้เลยว่ารุ่นนี้นะครับผมไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของเขานั่นก็คือในส่วนของลำโพงนี่แหละครับเพราะสามารถจะปรับได้ดังสุดนะครับถึงสองร้อยเลยทีเดียวครับมาทดสอบแบบดังแบบปกติก่อนนะครับปึ๊บ นี่นะครับก็คือการปรับเสียงประมาณปกตินะครับดังประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเสียงให้ดังขึ้นกว่าเดิมนะครับให้ถึง สองร้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะดังขนาดไหนมาดูครับ ก็ถือว่าเสียงนะครับมีความดังขึ้นกว่าเดิมมาประมาณนึงเลยนะครับเมื่อปรับถึงสองร้อยนะครับเสียงก็จะมีความกระหึ่มขึ้นมาถามว่าเสียงมันแตกบุบปับบุบปับไหมนะครับก็ไม่ได้แตกขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าปรับถึงสองร้อยฟังเพลงแบบชิลๆฟังเพลงถือว่าโอเคเลยนะครับถึง feeling เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมล่ะมือถือใน rate ราคาประมาณนี้นะครับราคานะครับเพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยถ้าสมมติเล่นเกมเป็นยังไงงั้นเราเข้ามาดูกันที่เกมกันบ้างนะครับเกมแรกนะครับที่เราจะมาทดสอบในส่วนของเกมนั่นก็คือเกม อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับแน่นอนครับว่ารุ่นนี้นะครับ ซี พี ยู เนี่ยเป็น MediaTek Helio จี สามสิบห้า นะครับก็ไม่เหมาะสำหรับการเล่นเกมเท่าไหร่นะครับก็จะเหมาะกับการใช้งานทั่วไปการใช้งานแบบแบตเตอรี่อึดๆซะมากกว่านะครับแต่ถ้าถามว่าเล่นเกมได้ไหมนะครับก็เล่นได้นะครับในส่วนของ อาร์ วี Free Fire นะครับก็พอเล่นได้อยู่นะครับทุกคนแต่ถ้าสำหรับ พับจี นะครับก็ถ้าสมมติอยากจะเล่นจริงๆนะครับก็ปรับให้ต่ำสุดนะครับก็สามารถเล่นได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ถ้าถามว่าเล่นแบบลื่นปื๊ดแบบดูง่ายเล่นง่ายไหม ไอ้นี้นะครับผมก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับก็พอเล่นได้ดีกว่านะครับประมาณนี้เนาะในส่วนของการเล่นเกมครับในส่วนการเล่น อาร์ วี นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับปรับสุดได้เลยนะครับแต่ว่านั่นแหละ สามารถปรับสุดได้เลยนะครับแต่ก็คือพูดง่ายๆว่าที่มันไม่สามารถ แสดงผลได้สุดนะครับเพราะว่าจอเนี่ยมันสุดของรุ่นนี้นะครับมันสามารถแสดงผลได้เพียงแค่ เอช ดี Plus เท่านั้นนะครับไม่สามารถจะปรับแบบสุดๆแบบกราฟิกสวยจ๋าได้นะครับนี่ครับปรับได้สุดก็จริงครับแต่ภาพเนี่ยไม่ได้ว่าสวยเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะครับก็ สวยประมาณหนึ่งนะครับขอพูดอย่างนี้ดีกว่าสวยประมาณหนึ่งแล้วก็สามารถจะเปิดในส่วนของโหมด frame rate สูงได้นะครับ นี่ สนามรบครับปึ๊บนี่นะครับในส่วนของ frame rate สูงเนี่ยก็สามารถเปิดได้นะฮะนี่ซึ่งจากที่ผมลองปรับนะครับประมาณนี้นะครับก็ลองเอาไปเล่นนะครับทุกคนก็ในส่วนของ frame rate ครับก็จะ drop ลงมานะครับต่ำสุดเนี่ยเวลาเราเข้า teamfight เยอะๆนะครับผมก็จะ drop ลงมาอยู่ที่ สามสิบสอง นะครับก็ค่อนข้าง drop ลงมาเยอะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับในสำหรับการเล่น อาร์ วี นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้กับทุกคนได้ดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับว่าในเกมเนี่ยภาพจะเป็นยังไงไปชมในเกมกันเลยครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและนี่คือรูป skin tone ต่างๆนะครับแล้วก็ความลื่นก็ลื่นประมาณนี้เลยนะครับดูครับนี่ครับ คือเล่นถ้าถามว่าเอามาเล่น อาร์ วี นะครับก็เป็นเกมหนึ่งนะครับที่พอเล่นได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้นะครับผมก็ปรับสุดทุกอย่างนะครับกราฟิกครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ความลื่นนะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับแต่นะครับผมเล่นกับ Wi-Fi ห้านะครับก็เลยลื่นๆอย่างนี้นะครับถ้าสมมติใครมี Wi-Fi ดีๆนะครับเอาไปเล่นกับ Wi-Fi เนี่ยถือว่าพอได้นะครับได้เลยนะครับก็เล่นแบบลื่นๆ frame rate เนี่ยถ้าถามว่านิ่งไหมก็นิ่งในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าสมมติบวก teamfight เยอะๆครับมันจะมีอาการแบบ frame rate ตกนะฮะ โอเคเนี่ยเหมือนเข้าหลายๆตัวเงี้ย ไม่กลับครับเดี๋ยวให้ดูนะให้เห็นให้เห็นกราฟิกต่างๆนะว่าเป็นยังไงนี่นะครับ frame rate เนี่ยก็จะตกลงมานะครับอยู่ที่ สี่สิบ เฟรมนะครับเห็นไหมเอ่ย นี่นะเมื่อกี้นะครับบวกหนักๆเนี่ย frame rate ตกลงมาใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ปรับกราฟิกสูงๆนะครับผมเราปรับสักประมาณกลางๆนะครับกราฟิกเนี่ยก็จะ drop ลงมาอยู่ที่ สามสิบสอง เฟรมนั่นเองนะครับในส่วนของการเล่นเกมอื่นๆนะครับ ก็พอๆกันเลยนะครับในส่วนของการปรับตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับแนะนำว่าปรับสักประมาณต่ำสุดหรือไม่ก็ปรับกลางๆนะครับในการเล่นเนาะแต่ พับจี เนี่ยปรับต่ำสุดไปเลยนะครับในการเล่นสำหรับการเล่นเกมนะครับก็จะประมาณนี้เนาะถือว่าพอเล่นได้นะครับแต่ไม่สามารถจะปรับสูตรเล่นให้ลื่นๆอย่างนั้นนะครับกราฟิกถือว่าใช้ได้ไหมก็พอใช้นะครับผมก็ แล้วก็ในส่วนของความละเอียดอะไรต่างๆนะครับการ touch ถือว่าโอเคได้อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องนะครับเมื่อเราพูดถึงทดสอบการเล่นเกมการทดสอบการใช้งานทั่วไปแล้วนะครับที่เราจะไม่ทดสอบไม่ได้เลยอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของกล้อง ห้าสิบ ล้านของเขาตรงนี้นั่นเองนะครับว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงผมว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราออกไปถ่ายรูปพร้อมๆกันด้านนอกเลยดีกว่าครับ
นี่คือ skin tone โดยกล้องหน้าครับ ก็จะมีความอิ่มสีประมาณนี้ครับ contrast ประมาณนี้รายละเอียดนะครับผมของฉากหลังเนาะของใบนงใบหน้านี่ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะทุกคน ก็สวยในระดับหนึ่งครับ และนี่ก็คือ skin tone โดยกล้องหลังครับ ความอิ่มสีที่ว่าใช้ได้นะฮะ มาดูกันทีละโหมดเลยดีกว่าครับ ว่าเขามีโหมดอะไรมากับเราบ้างครับสำหรับโหมดแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโหมดการถ่ายวิดีโอนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนครับ เรากลับไปกล้องหลังกันก่อนครับ เพราะว่าถ้าเรากลับไปกล้องหลังครับทุกคนก็จะมีในส่วนของโหมดกลางคืนครับที่เพิ่มขึ้นมาเป็นโหมดแรกครับ ซึ่งโหมดกลางคืนครับสามารถถ่ายได้เฉพาะกล้องหลังเท่านั้นนะฮะซึ่งโหมดกลางคืนเราสามารถเพิ่มเติมในส่วนของฟิลเตอร์ได้นะฮะซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้นะครับก็ค่อนข้างใช้ได้เลยครับทุกคน งั้นเรามาดูที่โหมดถัดไปนั่นก็คือในส่วนของโหมดวิดีโอกันบ้างครับ แล้วก็สามารถจะเพิ่มเติมในส่วนของการใส่ฟิลเตอร์ได้นะฮะ นี่นะครับฟิลเตอร์ที่มีมาให้นะครับก็ค่อนข้างเยอะประมาณสิบฟิลเตอร์นะครับทุกคน นี่แล้วก็สามารถจะเปิดแฟลชได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะทำในส่วนของการปรับ retouch ใบหน้านะครับผมหรือว่าการทำ beauty นั่นเองเนาะ งั้นเรามาดูกันที่กล้องหน้ากันบ้างครับสำหรับกล้องหน้าก็เช่นเดียวกันครับสามารถจะเพิ่มเติมในส่วนของการทำ retouch ใบหน้านะฮะนี่สามารถปรับความ beauty ได้เลยเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับเราสามารถเปิดในส่วนของฟิลเตอร์ได้นะซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้ครับก็เหมือนกับกล้องหลังเลยนะครับประมาณสิบฟิลเตอร์นะฮะสมมติว่าเราเปิดเป็นในส่วนของการทำ retouch ใบหน้าหรือว่าการใส่ฟิลเตอร์ครับความละเอียดเนี่ยจะ drop ลงมาอยู่ที่ เอช ดี สามสิบ เฟรมนั่นเองนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนาะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างวิดีโอให้กับทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปชมพร้อมกันครับ นี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมโดยกล้องหน้าครับ ความนิ่งประมาณนี้เลยครับ เฮ้ย skin tone ค่อนข้างสวยครับทุกคน แล้วก็เดินไปถ่ายไปอย่างนี้ได้เลยฮะ เฮ้ยกล้องเซลฟี่ใช้ได้เลยครับ นี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมโดยกล้องหลังครับ ก็จะนิ่งประมาณนี้นะฮะ ในวันที่ท้องฟ้าครึมๆนะฮะ ความอิ่มสีถือว่าใช้ได้นะฮะ ความนิ่งพอใช้ครับ และนี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด เอช ดี สามสิบ เฟรมครับ โดยการเปิดการทำ retouch ใบหน้าด้วยนะฮะ ไร้ริ้วรอยเลยฮะทุกคน หน้านี่เนียนใสเลยครับ นี่ขนาดแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห หลุดไหม ไม่หลุดนะ ถ่ายสวยเลยครับ นี่คือการทดสอบวิดีโอความละเอียด เอช ดี สามสิบ เฟรมครับ โดยการใช้ฟิลเตอร์ครับ สดมากครับทุกคนสีสัน งั้นเรามาดูกันที่โหมดถัดไปนั่นก็คือโหมดรูปถ่ายกันบ้างครับ ซึ่งโหมดรูปถ่ายครับสามารถจะถ่ายได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะฮะสำหรับโหมดรูปถ่ายนะก็จะมีในส่วนของ เอช ดี อาร์ ครับที่สามารถจะเปิดเป็นอัตโนมัติ หรือว่าเราจะเปิดยาวๆเลยก็ได้นะครับ เรามาทดสอบกันดูครับ เปิดไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม เรากดมาดูที่รูปภาพครับทุกคน ปึ๊บนี่ครับก็จะมีการปรับในส่วนของการทำรีทัชใบหน้าให้กับเรานะครับ ปากนี่อมชมพูเลยนะครับ ขอบตาดำก็เก็บให้หมดเลย ความอิ่มสีครับทุกคนลองดูนะ นี่ครับ ถือว่าภาพค่อนข้างสวยนะ ความอิ่มสีใช้ได้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถเพิ่มเติมในส่วนของฟิลเตอร์ได้ครับสำหรับฟิลเตอร์ที่มีมาให้นะครับ ก็เยอะเลยครับทุกคนปึ๊บมาดูที่กล้องหลังกันบ้างครับทุกคน สำหรับกล้องหลังนะครับ ก็สามารถจะเพิ่มในส่วนของฟิลเตอร์ได้นะครับ เหมือนกับกล้องหน้าเลยนะครับจำนวนเท่ากัน แล้วก็ตรงนี้ครับเขามีเพิ่มเติมให้กับเรานะครับ นอกเหนือจากฟิลเตอร์แล้วนะฮะจะมีในส่วนของนี่เลยครับ เอ ไอ นั่นเองนะครับ มันเป็นเหมือนกับว่าโหมดสีสันอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแต่มันก็คล้ายคล้ายๆกับ เอ ไอ นะครับในรุ่นท็อปๆเนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมีในส่วนของ เอช ดี อาร์ นะฮะที่สามารถเปิดได้เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างรูปภาพให้กับทุกคนได้ดูกันดีกว่าครับว่าถ่ายออกมาแล้วได้ผลเป็นยังไง เรากดมาที่กล้องหน้ากันก่อนครับพอถ้าเรากดมาที่กล้องหน้าใช่ไหมครับก็จะมีในส่วนของโหมดการถ่ายภาพ Portrait โผล่ขึ้นมานั่นเองครับสำหรับโหมดการถ่ายภาพ Portrait นะครับสามารถถ่ายได้เฉพาะกล้องหน้าอย่างเดียวนะฮะซึ่งเราสามารถจะถ่ายเป็นหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับมาดูที่การตัดขอบของเขาก่อนครับหนึ่ง สอง สาม ฉากหลังค่อนข้างตัดยากนะครับทุกคนเพราะเป็นสีเดียวกันเนาะมาดูกันครับทุกคนว่าเขาตัดขอบออกมาเป็นยังไง การตัดขอบนะครับถือว่าพอใช้นะครับ นี่ มีการแหว่งบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดเพิ่มเติมครับก็จะมีโหมดสติกเกอร์ครับพาโนรามาและก็โหมด timelapse นั่นเองครับสรุปง่ายๆเลยครับว่าการถ่ายโดยกล้องหน้านะครับสามารถจะถ่ายภาพ portrait ได้ครับแต่ไม่สามารถถ่ายโหมดกลางคืนได้แต่ถ้าสมมติเราถ่ายโดยกล้องหลังนะครับสามารถที่จะถ่ายโหมดกลางคืนได้แต่ไม่สามารถถ่ายภาพ portrait ได้นั่นเองครับ ในส่วนของโหมดอื่นๆฟิลเตอร์ต่างๆก็มีมาให้ครบนะครับ skin tone ค่อนข้างสวยการปรับ retouch ใบหน้าก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยครับทุกคนสำหรับการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะฮะงั้นเรากลับไปในสตูดิโอ J ไนน์ Channel กันต่อเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันเลยฮะ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนก็จากที่เราออกไปถ่ายรูปกันด้านนอกมาเมื่อกี้นะครับก็ถือว่ารูปภาพแล้วก็วิดีโอเนี่ยก็สวยในระดับหนึ่งนะครับเอาไว้ถ่ายรูปเอาไว้เซลฟี่นะครับผมถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับก็ใช้ได้เลยนะแต่ว่ามันก็จะไม่มีในเรื่องของการกันสั่นมาให้นะครับก็จะมีการสั่นหน่อยๆเนาะแล้วก็สรุปง่ายๆเลยนะครับรุ่นนี้เราเป็นมือถือรุ่นหนึ่งครับที่ดีไซน์เนี่ยสวยสวยมากนะครับทุกคนแล้วก็เป็นมือถือที่เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับเป็นมือถือที่แบตเตอรี่อึดนะครับแล้วก็ตัวของไม่ว่าจะเป็นตัวของ ซี พี ยู แล้วก็ตัวของหน้าจอเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะประหยัดพลังงานด้วยแบตเตอรี่ใหญ่ด้วยนะครับใครที่อยากจะหามือถือไว้เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับผมรุ่นนี้นะครับผมใช้ได้เลยนะครับเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไว้ดูคอนเทนต์เนี่ยโอเคเลยนะฮะแต่ก็ไม่สามารถจะเอาไปเล่นเกมแบบจัดเต็มได้นะครับจุดพิจารณาจุดหนึ่งนะครับที่ผมมองว่านิดหนึ่งนะครับติดอยู่นิดหนึ่งนะครับตรงที่พอร์ตนี่แหละนะครับเสียดายที่ยังเป็น Micro ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ OPPO A สิบเจ็ด เครื่องนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำครับตรงมาที่ J ไนน์ ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line at J ไนน์ Phone ครับ Facebook J ไนน์ Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
J ไนน์ เรารับประกัน ห้าปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมีรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย